แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับอีกหนึ่งบรรยากาศอีกหนึ่งวิวนะคะที่นครเชียงรายค่ะนครแห่งดอกไม้งามนะคะที่นี่ก็คือกาดตุงไม่ใช่กาดตุง
สวนตุง
สวนตุง
สวนตุงครับ
<laughs> นี่ก็จำผิดอยู่เรื่อยเลยอ่ะเบรกที่แล้วเนี่ยเราคงรู้จักโกแดงไปบ้างนะคะในส่วนของเป็นผู้บริหารค่ะร้านชุมพลอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่อยู่ในสาขาเชียงรายแห่งนี้ค่ะแล้วก็มีโอกาสดีที่เรามาพูดคุยถึงมุมมองความคิดนะคะเมื่อกี้เราค้างไว้ที่การบริหารทีมงานการบริหารคนนะคะโกแดงบอกว่าในการที่เราจะ
ครับ
ให้งานใครเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเขาก่อนว่าเขามีความรู้ความสามารถในเรื่องอะไรบ้างนะคะแต่ทีนี้ในการที่เราจ่ายงานเขาไปอะค่ะเรามีส่วนที่จะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะในการที่จะเก่งขึ้นหรือว่าเติบโตในงานแต่ละส่วนยังไงบ้างอะคะ
ใช่ อ๋อตรงนี้เราจะให้ความรู้ตลอดครับ
อืม
ครับอย่างมีอบรมเราก็ให้ไป
อืม
ครับ ทุกครั้งเราจะไม่เคยพลาดในงานอบรมนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ว่าเอ่อทักษะการติดตั้งทักษะคุยลูกค้า
อืม ค่ะ
อ่าทักษะไอ อ่าเข้าไปบริหารลูกค้าเราจะคุยลูกค้ายังไงให้ลูกค้าประทับใจอะไร
อ๋อ โอ้แล้วเรื่องอย่างเงี้ยเราต้องสอนด้วยเหรอคะสอนทั้งหมดเลยเหรอคะ
เออในส่วนส่วนหนึ่งเราสอนในส่วนอีกส่วนเราก็โอเคยังมีอบรม อ่าสมมติมีพี่นาย อาจารย์เขาอาจจะสอนให้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อ๋อคือมีความรู้อะไรเราก็เติมเต็มให้เขานะคะให้เขาเก่งขึ้น
ครับถ้ามีใช่ความรู้ใหม่ๆมาเราต้องให้ให้ให้แก่ส่วนหนึ่ง
อืม อ้าวแล้วอย่างนี้เราไม่กลัวเหรอคะว่าวันหนึ่งเขาเก่งขึ้นเขาก็ต้องไปเปิดร้านซึ่งแน่นอนว่าอาจจะเป็นร้านขายจานดาวเทียมร้านเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เนอะในส่วนนี้เรา เราส่งเสริมอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
ครับ ครับ ถ้าแกโอเคแข็งขึ้นอยากขึ้นแกก็แกก็จะเป็นลูกค้าเราอีกคนหนึ่ง
อ้า
ครับ
ว
สมมติอ้าวแกอยู่อยู่อยู่อำเภอเชียงคำแกก็จะเปิดเชียงคำ
ค่ะ อ
ครับ
ืม
อ่าเราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มอีกอีกอีกรายหนึ่ง
อ๋อเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโกแดงอาจจะไม่มองในเรื่องของคู่แข่ง
เราไม่มองฮะ
ที่จะมาแบ่งกันแต่งแบ่งตลาดของเราแต่อย่างใด
ครับ เรามองตรงว่าเราจะเราจะเราจะได้ขายสินค้าเพิ่มขึ้น
เออถ้าในมุมของนักธุรกิจก็แน่นอน
ครับเพราะว่า ครับแต่ว่าถ้าในมุมบางคนเขาไม่อยากให้กลัวว่าอ่าออกไปแล้วเก่งจะมาแข่งกับเรา
นะคะ อืม ใช่
เราไม่คิดถึงตรงนั้นนะเพราะว่า อ่าคนเราก็มีโอกาสเท่ากันเหมือนกันหมด
ค่ะ
ครับในการเติบโตคือเออเขามาจุดกับเราก็อยากจะอ่าอยากได้วิชาเราอะพูดจริงๆบางทีอ้าวเขาว่าอ้าวร้านชุมพลทำไมโตขึ้นโตขึ้นทุกวัน
อืม ค่ะ
ลองเข้าไปสัมผัสดูที่มันเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อ้าว แล้วทำยังไงกับคนที่ยังมีมุมคิดอยู่ที่ว่า เฮ้ย ไม่ได้ ฉันไม่สอน เวลาแบบว่า เฮ้ย ที่รู้เคล็ดลับอะไรมาเนี่ย ก็จะไม่บอกแล้ว เพราะเดี๋ยวถ้าเธอเก่ง
อืม
ถ้าเธอโตขึ้น เธอต้องไปแข่งกับฉันแน่นอนน่ะค่ะ
อืมตรงนี้อย่าไปคิดเพราะว่าอ่าคนเราก็ไม่เคยเก่งเก่งเกินเรียนครับ
อืม
คือเก่งเก่งจริงแต่วิวัฒนาการใหม่มาเรื่อยๆถ้าแกไม่ขวนขวายก็จะไม่ได้ครับ
อ๋อ
เราอย่าไปคิดว่าเก่งวันนี้ไอ้พรุ่งนี้จะได้อ่าความรู้นี้จะไปใช้อนาคตอาจจะไม่ได้
อ๋อ
อ่าครับถ้าคุณคุณคิดอย่างนั้นคุณก็จะปิดกั้นตัวเองแคบลง
เออ
ครับ
เหมือนโกแดงกำลังจะบอกว่า โอเค ตอนเนี้ยเราเก่งแล้วนะคะ เรา เราต้องถ่ายทอดให้คนอื่นด้วย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสำหรับตัวเราเองด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะ
ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราถ่ายทอดให้กับลูกน้องเราไปลูกน้องคนนั้นไม่เรียนรู้อะไรเลย
ครับ
เขาก็จะหยุดอยู่แค่นั้นแหละ
เขาก็จะอยู่แค่นั้นจะไม่มีเติบโตขึ้นนะ
อ๋อ
ครับ
เป็นมุมคิดอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ที่ผู้ประกอบการหรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย วันนี้อาจจะต้องไปปรับความคิดของตัวเองนิดนึงค่ะ สำหรับการที่เราจะถ่ายทอดความรู้บางอย่างให้กับคนที่เป็นลูกน้องของเรา แน่นอนว่าถ้าลูกน้องเราเก่งก็จะเป็นเหมือนกัน ส่วนหนึ่งถ้าพูดแบบว่าภาษาบ้านๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับเสริมบารมีเราด้วยทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ฮะ ใช่ครับมันจะไปได้เร็วมากครับเพราะไม่งั้นชุมชนเราจะโตไม่ไม่เร็วขนาดนี้
อืม ใช่นะคะ
เราโตแบบค่อนข้างจะเป็นก้าวกระโดด
ค่ะ
ครับก็ก็เหมือนก็เหมือนคนอย่างสมมติอ่าเราสมมติให้ฟังนะฮะคือเรามีสองมือ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำได้แค่สองมือ
อืม
ครับแต่ถ้าเกิดมีลูกน้องสิบคนเรามียี่สิบมือทำพร้อมกันงานมันก็จะเสร็จเร็วขึ้น
โอ้โฮ
แล้วก็งานเราจะได้มากขึ้น
นี่
ครับ
เป็นตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นชัดเจนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยชุมพลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีอยู่ถึง สี่ สาขาด้วยกัน แล้วก็การบริการเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว มีลูกค้าหลายๆคนที่เดินเข้ามาแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยผมก็เป็นลูกค้าร้านชุมพลอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันอะไรอย่างนี้ แล้วพอลูกค้ามาบอกอย่างนี้โกแดงรู้สึกไงคะ
ก็มีความภูมิใจว่าโอ้โหเรานี่คืออ่าบริหารให้ลูกค้าประทับใจ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็คิดว่าอ่าเราก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปไปอีก
อืม อ่ะ ส่วนหนึ่งนะคะที่ในเรื่องของการบริหารทีมงานเนี่ยเราสอนให้เขาเก่งแหละ แต่หลายๆคนที่บอกว่าแล้วจะทำยังไงให้ลูกน้องเหล่านั้นรักเราอะคะ
อ๋อทำให้ลูกน้องรักเราหนึ่งไอ้ส่วนใหญ่แล้วก็คือเราปกครองแบบพี่น้อง
อืมค่ะ
ครับ คือมีอะไรก็คุยกัน
ค่ะ
มีอะไรปรึกษากันได้ครับเราจะให้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าโอเคเจ้านายพูดไปอย่างลูกน้องพูดไปอย่างมันจะไม่ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้ส่วนหนึ่งโอเคอย่างสมมติอ้าวอ่าอย่างบางเรื่องที่เขาปรึกษาเราได้เราก็จะให้คำปรึกษา
อ๋อ เรากลมเกลียวดูแลเป็นพี่น้องเนี่ยหมายถึงครอบครัวเขาด้วยไหมคะโกแดงคะ
เอ่อมีส่วนฮะครับบางทีถึงครอบครัวเขามีครับ
อืม โอ้โฮ อย่างนี้แนวทางในอนาคตค่ะสำหรับร้านชุมพลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสาขาเชียงรายเองมีแผนที่จะพัฒนาร้านรวมถึงมีการขยายร้านเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อมีฮะเรายังมองสถานที่ใหม่นะฮะ
อู้
ของร้านเชียงรายนะ
จริงเหรอจริงเหรออยู่โซนไหนยังไงบอกได้ไหมเอ่ย
ครับ เอ่อตอนนี้ตอนนี้เอ่อ ยังหาพื้นที่อยู่
อ๋อโอเค
เพราะว่าไปดูแล้วมันส่วนมากมันจะแคบ
อืม
ถ้าเราขยายทีก็ต้องให้ให้โตกว่านี้
โกแดงบอกว่าขอสักร้อยไร่ <laughs> นะคะก็อนาคตเนี่ยจะเห็นร้านชุมพลอิเล็กทรอนิกส์สาขาเชียงรายที่ใหญ่โตกว่านี้สามารถที่จะรองรับลูกค้าได้เยอะกว่านี้
<laughs> ครับ ใช่ฮะใช่
นะคะโกแดงอยากพูดอะไรกับลูกค้าบ้างเอ่ยเชิญค่ะ
เออผมก็อยากจะเอ่ออยากจะขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านชุมพลนะฮะครับ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เอ่อมาใช้บริการร้านชุมพลก็เราอยากจะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับครับ
อื
ขอบคุณครับ
มจากใจจริงของผู้ชายคนนี้นะคะที่เป็นผู้บริหารร้านชุมพลอิเล็กทรอนิกส์สาขาเชียงรายค่ะและวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์พาเรามาเที่ยวที่ สถานที่ที่สวยๆอย่างนี้นะคะรวมถึงมีดอกไม้ที่สดชื่นสดชื่นแบบนี้ด้วยขอบคุณมากนะคะโกแดง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Satanswer ของเราวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะไปพบกับช่วงของพบอิฐพิชิตโชคค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ลำดับที่สองลำดับที่สอง ลำดับที่สองคุณอะไรครับ
นัทระยะครับ
ฮะ
นัทระยะครับ
อะไรชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเกียร์ครับ
คุณเกียร์นะ
ครับ
มั่นใจไหมเขาได้ยี่สิบห้านะ
สาม
คิดคิดว่าเราชนะไหม
ไม่น่า
ไม่น่าใช่ไหมกลับบ้านไป <laughs> ต้องมั่นใจหน่อยดิ
น่าจะชนะ
น่าจะชนะนะครับและคุณเกียร์ก็ขึ้นเวทีแล้วครับมาแล้วฮะคุณผู้ชมครับลายที่สองไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะคุณเกียร์ขึ้นคอมเลยฮะขึ้นคอมเลยฮะและโรดิโอของเราก็ไม่ลีลาเช่นกันครับสตาร์ทไปแล้วครับคุณเกียร์ครับตอนนี้ผมเอาใจช่วยคุณเกียร์อยู่นะครับเริ่มที่สามสิบห้านะครับเริ่มที่สามสิบห้านะครับลองดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะฮะตรงนี้นะฮะเอาแล้วครับโอ้โหคุณเกียร์คุณเกียร์ประคองตัวได้ดีมากอันนี้เขาเรียกประคองทรงนะฮะประคองทรงนะฮะโอ้โหมีขยับซ้ายขวาตามด้วยนะฮะคุณเกียร์ฮะ และเลเวลสองเลเวลสองครับดูคุณเกียร์โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณเกียร์เหนียวคุณเกียร์เหนียวโอ้โหหน้าแดงแล้วฮะหน้าแดงแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคุณเกียร์คุณเกียร์โอ้โหเรียบร้อยครับมา สามสิบห้าตัดที่สิบนะครับคุณเกียร์กดไปสามสิบห้าวินาทีครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมคงจะต้องควักนาฬิกาส่วนตัวขึ้นมานะฮะเพราะว่าเอาแบบเป็นทางการเลยนะคุณผู้ชมนะ รายเดียวเท่านั้น ผ่านไปแล้วสองผ่านไปแล้วสอง ผ่านไปแล้วสองนะฮะ รายที่สาม อ่า รายที่สามคุณผู้ชมตามลุ้นกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะคัดสิบรายเท่านั้นจานสิบชุดจะเป็นของใคร